เห็นภาพ วันที่แม่รอคอยแล้วเนี่ยปลื้ม หัวใจของแม่เนี่ยอยากเห็นลูกเจริญรุ่งเรือง มีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ สะอาด บริสุทธิ์ ชีวิตที่แม่ไม่ต้องห่วง แต่ ตอนนี้มันมีข่าว พระ มหารูปหนึ่งเปรียญธรรม9ประโยคเป็นนาคหลวง อีกรูปหนึ่งเปรียญธรรม7อยากจะ เรียกร้องความเป็นธรรม แล้วก็คิดถึงแม่ อยากจะกลับไป กอดแม่ พอตอนก่อนบวช ท่านเล่าว่า แม่กอดลูกเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่า ต่อไปนี้ลูกเข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้ว เป็นองค์พระองค์เณรแล้วเป็นองค์เณรองค์พระแล้วเนี่ย จะกอดไม่ได้ นั่นเป็นบอกการมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ของแม่ ที่อยากจะเห็นลูก เจริญรุ่งเรือง ในเพศสมณะเพศที่บริสุทธิ์เพศที่สูงส่ง และ อยากให้ลูก มีชีวิตที่มีค่า แต่นี่ลูก คงจะคิด ชั่วขณะหนึ่งของอารมณ์ของมัน ที่อยากจะกลับไปกอดแม่ เพราะ อยากจะประท้วงหรืออะไรก็แล้วแต่ต่อความไม่เป็นธรรม อันนี้น่าเสียดายอย่างยิ่งเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว อยู่เป็นเณรเป็นพระ จนกระทั่งป่านนี้ กลับไปเนี่ยจะกอดโยมแม่เนี่ยไม่ง่าย เหมือนกับที่ตัวเองคิด และการอยู่ในเพศสมณะ เพศอันสูงส่งนี้ ยัง ไม่ชนะ คิด ว่าไปอยู่ในเพศฆราวาสแล้ว ก็ทำประโยชน์ได้ ทำประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับ ชาติให้กับพระศาสนาได้ แต่เพศไหนล่ะที่จะมีพลัง ปลอดกังวล แล้วก็จะสู้ด้วยใจที่ สบายใส เท่ากับเพศสมณะไม่มีหรอก อยู่ในเพศพระก็ต้องสู้ในตอนนี้แหละ แล้วก็ไม่ต้องไปหวังความยุติธรรมในโลก เพราะในโลกนี้ไม่มี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องยุติด้วยธรรม ถ้าหากว่าไม่ได้ทำด้วยธรรม ไม่ได้ปฏิบัติด้วยธรรม ความถูกต้อง มันไม่ยุติหรอก มันก็ไปของมันเรื่อยๆล่ะ พลวันพลเกจับต้นชนปลายกันหาไม่ถูกเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ความเสื่อมของพระศาสนา ความเสื่อม ความสูญสลายล่มสลาย ของสิ่งที่มีค่าที่สุด ของมวลมนุษยชาติ คือพระพุทธศาสนาเนี่ยมันจะเกิด ก็อยากจะให้ท่านได้กัลยาณมิตร ชี้แนะ ให้กำลังใจ เป็นเพื่อนท่านในยามที่ อารมณ์ยัง ไม่มั่นคง การตรึก พิจารณา ต่างๆยังไม่สมบูรณ์ มันอาจจะมีข้อบกพร่องได้ อยากให้หยุดยั้งคิดสักนิดหนึ่ง แล้ว จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง อารมณ์จะมั่นคงจะสงบ แล้วค่อยตัดสินใจดีไหมดีไหมครับ ขอฝากไปถึงท่านด้วยความ เสียดายแทน และ อยากจะบอกท่านด้วยว่า แม่ ยังไงก็ปลื้มใจที่เห็นลูกอยู่ในเพศสมณะ มากกว่าในเพศฆราวาสครับ ยืนยัน ถ้าท่านสละเพศสมณะ ไปอยู่ในเพศฆราวาสนั่นกลับจะเร่งเวลาให้ โยมแม่ท่าน เสียใจ เสียดาย แล้วก็ อาจจะอยู่ได้ไม่นาน ขึ้นไปอีก ฝากให้คิดนึก สักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับท่าน พอตอนนี้ก็ออกพรรษาแล้วมีหลายรูปก็คงจะเตรียมตัวกัน ที่จะกลับไปสู่ เพศฆราวาส และที่ท่าน พระครูสนิทวงศ์ท่าน มาพูดเมื่อกี้ว่าปกป้อง ครับ ปกป้องพระพุทธศาสนากับพระศาสนาเนี่ย พุทธบริษัทสี่เนี่ย ต้องรวมใจเป็นหนึ่ง ความรัก สามัคคีของพุทธบริษัทสี่ คือความตั้งมั่น ความมั่นคงของพระพุทธศาสนา ถ้าเมื่อใด ที่พุทธบริษัทสี่ มาห้ามหันมาทิ่มแทงกันเอง นั่นคือสัญญาณอันตรายของความมั่นคงของพระพุทธศาสนา มันมีตัวอย่างที่เรา เคยทำมาแล้วว่า แม้จะมี ภัยมารอบด้านเลย แต่พวกเรา รักสามัคคีกัน ก็สามารถต้าน ภัยที่ต้านได้ยากนั้นได้ คนทั้งหลายว่าไม่มีทางต้านได้แต่ความรักสามัคคีทำให้ เราต้านได้เอาชนะได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะภาพในอดีตความ สามัคคีความร่วมแรงร่วมใจกันของ พุทธบริษัทสี่ ของวัดพระธรรมกาย ในปี 2554
และเมื่อวิกฤตน้ำมาถึงภาคกลางพร้อมทะลักเข้าสู่เมืองหลวงอันเป็นศูนย์กลางการบริหารประเทศ โดยมีแนวคันคลองระพีพัฒน์เป็นหน้าด่านสำคัญที่จะป้องกันไม่ให้มวลน้ำมหาศาลไหลเข้าสู่ใจกลางเมือง ซึ่งมวลน้ำเหล่านี้พร้อมทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนได้ตลอดเวลา ถ้าหากไม่สามารถป้องกันมวลน้ำก้อนนี้ได้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นความเสียหายที่มหาศาลทีเดียว พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยได้ระดมกำลังพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมสาธุชนรวมถึงชาวบ้านละแวกใกล้เคียงให้มาร่วมด้วยช่วยกันแพ็คกระสอบทรายทำคันกั้นน้ำริมคลองระพีพัฒน์เพื่อรักษาปราการด่านสำคัญนี้ไว้เป็นระยะเวลาเกือบ2 สัปดาห์ตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้สามารถชะลอมวลน้ำที่มีพลังมหาศาลนี้ได้ ลดความเสียหายอันใหญ่หลวงที่จะเกิดขึ้น สร้างความปลื้มปีติและตื้นตันใจให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่เป็นจำนวนมาก จนชาวบ้านต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ซึ้งน้ำใจในความดูแลความช่วยเหลือทุกๆสิ่ง และจะไม่มีใครลืมบุญคุณของหลวงพ่อในครั้งนี้ไปได้เลย
พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า ถ้าเราร ใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้ รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
ในขณะนี้ได้รับการดูแลสนับสนุนจากวัดธรรมกายเป็นอย่างมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังของพระภิกษุสามเณร นะครับ วัสดุทรายกระสอบอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อุบาสกอุบาสิกาออกมาช่วยกันเยอะตรงนี้เป็นจุดตัวอย่างของจุดหนึ่งของ ในการเกิดน้ำท่วมนี้ว่ามันมีการรวมพลังกันอย่างมหาศาลคลองระพีพัฒน์จากคลอง1ถึงคลอง10ที่เราทำมันอยู่นะประมาณเกือบ30 กิโลเมตร โดยไม่ใช้พลังของใครเลยใช้พลังของคนในพื้นที่ใช้พลังของวัด ใช้พลังของพระ ใช้พลังของอุบาสกอุบาสิกาที่นี่พระทหารแทบไม่ได้เข้ามาช่วยเลยนะครับหน่วยราชการแทบจะไม่ช่วยเลยผมเนี่ยก็ได้เพียงแต่มาให้กำลังใจนะครับในฐานะรองผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอทุกส่วนราชการอบตอะไรเนี่ยก็เพียงแต่ให้กำลังใจแต่ว่าที่มันเกิดพนังกั้นน้ำขนาดยักษ์ขนาดใหญ่ได้นี่เหมือนกำแพงเมืองจีนได้ขนาดนี้เพราะ พลังของประชาชนทั้งสิ้นนะครับถ้ามันชนะได้ก็เป็นเพราะความสามัคคีแล้วก็เป็นจุดที่หลายแห่งที่ผมประสบมาเนี่ยจุดไหนที่มันแตกจุดไหนที่มันขาดน่ะจุดนั้นกลุ่มนั้น โดยมากจะขาดความสามัคคีกัน
ให้รู้ รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
คือว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่มีความรู้ที่กับการในการกั้นเขื่อนการวางแนวกระสอบทรายอะไรเนี่ยบางครั้งเราอาจจะวางผิดพลาดก็มีได้ทางวัดธรรมกายเนี่ยได้เข้ามาให้บอกว่าได้วางลักษณะอย่างนี้มีการตอกหมุดอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เขื่อนที่เรากั้นเนี่ยพังลงมานะครับ ทั้งนี้ก็ผมต้องขอขอบคุณวัดธรรมกาย อย่างสูงนะครับที่ให้ความสนับสนุนทั้งแรงกายและแรงใจ นะประชาชนชาวหมู่16ทุกคนและอาสาสมัครของหมู่16ทุกท่านนะพร้อมยินดีที่จะรับใช้ ขอให้บอกมาว่าทำแบบไหนอะไรยังไง
สู้ไม่สู้ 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 สู้แค่ไหน เรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้ รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
วันนี้ระดมพระทั้งหลายมาเกือบ200รูปก็มาช่วยกัน กั้นน้ำคันน้ำตามถนนตามที่จะขึ้น ก็ช่วยกันแบบสุดความสามารถด้วยความปลื้มปิติ ถึงเหนื่อยแต่ปลื้มมากเลย มาช่วยกันเพื่อยับยั้งน้ำไม่ให้ท่วมชาวบ้านเดือดร้อน
ที่อาตมามาช่วยนี่ช่วยด้วยแรงศรัทธาของพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเราและก็หลวงพ่อทัตตชีโวขึ้นรถมาช่วยตั้งแต่เริ่ม8 โมงกว่า จนถึงเวลานี้ก็กะว่าทำกันทั้งคืนทั้งวันคือของคืนนี้แล้วก็คืนต่อๆไปอาตมามาช่วยงานนี้ก็ช่วยด้วยความเต็มใจ
ไม่เพียงแต่การช่วยกันทำคันกั้นน้ำเท่านั้น หลวงพ่อท่านยังให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่น การทำถนนจากถนนวงแหวนรอบนอกเข้าสู่ถนนคลองหลวง กู้ถนนบางขันคลองหลวงและถนนสีขาวที่ถูกน้ำท่วมขังสูงรถเล็กไม่สามารถวิ่งได้เพื่อใช้เป็นเส้นทางเข้าสู่ตัวอำเภอคลองหลวงและตลาดไทย เพื่อใช้ในการลำเลียงถุงยังชีพไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยทุกวัน รวมไปถึงทำข้าวกล่องอาหารมื้อเที่ยงอาหารมื้อเย็นมอบให้แก่ผู้ประสบภัยที่ไม่สามารถออกไปจับจ่ายซื้อของมาประกอบอาหารได้ ถ้าที่ไหนที่รถไม่สามารถเข้าไปได้ก็ลำเลียงอาหารโดยการใช้เรือให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้
ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี ต่างกันไม่เป็นไร หากใจ คิดดี
ลำบากน้ำลึกมากเลยน้ำเข้ารถเลย เดินทางลำบาก
ลำบากสุดๆนะครับ ก็ขอบคุณวัดธรรมกายที่มาสร้างสะพานให้ข้ามเนี่ย
มิดล้อเลยนะเมื่อเช้าอ่ะ จะมาทางนี้อ่ะดีครับเมื่อเช้าผมก็ มากลับผมงั้นเบี่ยงเข้ามาสะพานดีมากเลยมาทางนู้นน้ำลึกมากเลยมาทางนี้แจ๋ว
ขอบคุณมากครับที่มีได้ช่วยเหลือประชาชนช่วยได้มากเลยครับ
ดีมากเลยครับเพราะว่าตรงนั้นมันท่วมมากแล้วก็มาทางนี้แล้วก็ไปได้ก็สะดวกขึ้นเยอะฮะตอนนี้ครับ พอตอนแรกไปถ้าเกิดว่าไม่ทำสะพานตรงนี้ข้ามนะก็ทางโน้นรถเล็กจะผ่านไม่ได้เลยฮะแต่ว่าโอเคครับก็ถือว่า ขอบคุณมากครับที่ทำให้ผ่านได้ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิธรรมกายนะครับ แล้วก็วัดธรรมกายมากนะครับที่มาช่วยทำทาง เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ลดความเดือดร้อนของประชาชน ในเขตอำเภอคลองหลวงหรือว่าในเขตอำเภอข้างเคียงขอบคุณมากนะครับ
คุณวัดธรรมกายมากครับโอ้โหถ้าไม่มีวัดธรรมกายก็แย่เหมือนกันนะครับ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 
ให้ควา
นอกจากนั้นหลังจากน้ำลดลงแล้วยังมีการรวมพลังครั้งสำคัญโดยมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาวัดและโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย รวมไปถึงทำความสะอาดถนนหนทางให้สะอาดและกลับมาใช้ประโยชน์ได้ดังเดิม
มันเหมือนหัวใจสลาย นาทีที่สายน้ำมา กวาดทลายในพริบตา ทั้งชีวิตหายไป เสียงของความเศร้าตรม ดังระงมถึงแสนไกล บาดลงบนหัวใจคนไทยทุกคน เรารู้ว่าความบอบช้ำมันยากจะทำใจได้ คนที่รักถูกพรากไป คนที่เหลือทุกทน แต่ขอให้เชื่อแล้วกัน ในวันที่ใครต้องมองมน อีก60 กว่าล้านคนจะยื่นมือไป
ถึงแม้วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้จะยังความเดือดร้อนแสนสาหัสมากมายเพียงไร
คลื่นที่มัน
แต่ท่ามกลางวิกฤตนั้นได้แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความสามัคคี
น้ำตา
พลังของพุทธบุตร
มาซึ่งวันสดใส
พุทธบริษัทสี่ มาร่วมด้วยช่วยกันทำความดี
เจ็บจะปวดอีก
ช่วยกันทำหน้าที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ
ขึ้นมา
คอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยที่เดือดร้อน
ให้โลกได้
ภาพของความร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนของทุกภาคส่วนนั้น
ทิ้ง
ย่อมแสดงให้เห็นว่า แม้กระแสน้ำจะมากมายเพียงไร แต่ก็ยังไม่อาจสู้กระแสทานน้ำใจที่พี่น้องคนไทย
บอบช้ำมันยากจะทำใจได้
มีให้ต่อกันได้ เพราะ พุทธบริษัทสี่ ไม่เคยทิ้งกัน
คนที่รักถูกพรากไป คนที่เหลือทุกทน แต่ขอให้เชื่อแล้วกัน ในวันที่ใครต้องมองมน อีก60 กว่าล้านคนจะยื่นมือไป แม้ว่าโลกจะร้ายสูญเสียอะไรทุกอย่างแต่น้ำใจไทยจะหลั่ง เพื่อล้างทุกความเสียใจ ให้เป็นทานน้ำใจ ต้านคลื่นที่มันไหลมา ให้น้ำใจซับน้ำตาคืนมาซึ่งวันสดใส จะเจ็บจะปวดอีกกี่ครั้งจะรวมพลังลุกยืนขึ้นใหม่ ให้โลกได้รู้เอาไว้ ว่าเราคนไทย พร้อมจะร่วมเป็นร่วมตายคนไทยไม่เคยทิ้งกัน คนไทยไม่เคย ทิ้งกัน คนไทยไม่เคยทิ้งกัน คนไทยไม่เคยทิ้งกัน คนไทยไม่เคย ทิ้งกัน คนไทยไม่เคย ทิ้งกัน คนไทยไม่เคยทิ้งกัน คนไทยไม่เคยทิ้งกัน คนไทยไม่เคย ทิ้งกัน
สา ธุ ดูครั้งใดก็ปลื้มทุกครั้ง แล้วสิ่งที่ คนไทย ประสบกันอยู่ทุกวันนี้ ด้วยโรคโควิด -19 ก็ยังไม่ จืดจางหายไปเลย น้ำก็มาท่วมอีก เจอปัญหาอุทกภัย พวกเราชาววัดพระธรรมกาย ทั้งพระทั้งเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกา รู้ถึงหัวอกผู้ที่ประสบภัย ต่างๆเหล่านี้ ภัยจากการพลัดพราก ภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ภัยจากการอดอยากขาดแคลน ภัยจากการอยู่ยากอยู่ลำบาก แล้ว คนไทยเนี่ย จะไม่ทิ้งกัน เราจะอยู่เราช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป เราจะไม่ทิ้งให้ท่าน โดดเดี่ยว ในภาวะ วิกฤตที่จะเกิดขึ้นต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร วันพรุ่งนี้ก็จะเปิดประเทศแล้ว ไม่ว่าเราจะมีมาตรการรองรับยังไงก็ตาม แต่ว่าสิ่งต่างๆข้างหน้า เรามองไม่ชัดเลย ว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับ พวกเรา แต่ เรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า คนไทยจะไม่ทิ้งกัน เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป แล้วเราจะชนะ สิ่งที่จะมาไม่ว่าในรูปแบบไหน ด้วยจิต อนุเคราะห์จิตเมตตา เกื้อกูลกัน ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเคยตรัสเอาไว้ว่า เราไม่สามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีหมดได้ แต่ว่าเราต้องช่วยกัน รักษาคนดีเอาไว้ อย่าให้คนพาลมารังแกคนดี สิ่งนี้เป็นโอวาทที่ล้ำค่า ว่าคนดีต้องได้รับการรักษา ได้รับการปกป้องคุ้มครอง อย่าให้คนพาลมารังแกมาทำลาย คนดีมีน้อย โปรดใช้สอยด้วยความเมตตา อย่าให้ความอยุติธรรมเข้าไปทำลาย พุทธบริษัทสี่ ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ความอยู่ยั่งยืน มั่นคงของพระพุทธศาสนา ในแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแห่งนี้ อยู่ที่ความรักสามัคคีของพวกเรา เหล่าพุทธบริษัทสี่ ก็ขอฝาก พวกเราทุกท่านทุกคนเอาไว้ ในที่นี้ เดี๋ยวเราบูชาพระกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ บุญที่เราทำมาดีแล้ว จงปกปักรักษาให้คนไทย และชาวโลก อยู่รอดและปลอดภัย จากโรคโควิด -19 และจากภัยต่างๆเช่นอุทกภัยและอื่นๆที่จะตามมาอีก ด้วยความ มั่นคงของอารมณ์ และขอฝากไปยัง ท่านมหาพศทั้งสองรูป และอื่นๆอีกมากมายที่กำลังประสบภัย เช่นนี้ ในรูปแบบแตกต่างกันไป ว่า เมื่อใดก็ตามที่เจอ ปัญหา อุปสรรค แม้จะหนักหน่วงยิ่งใหญ่ปานใดก็ตาม ขอให้ทำใจนิ่งๆทำอารมณ์ให้มั่นคงก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ ด้วยความหุนหันพลันแล่น หรือด้วยอารมณ์ชั่วคุชั่ววูบ และเมื่อเราทำใจนิ่งแล้วเนี่ย บุญเก่าที่เราเคยสั่งสมมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน จะมาเชื่อมถึงบุญในปัจจุบันนี้ ช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเหล่านั้นไปได้ เป็นอัศจรรย์จ้า
สาธุ ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ